Community ของเราแจกเครื่องมือฟรี สิบ เครื่องมือด้วยกันนะคะ ทุกคนที่เห็นคลิปนี้เนี่ยสามารถรับเครื่องมือฟรีได้ทันทีในตอนนี้เลย โดยวิธีการง่ายๆเลยนะคะทุกคน คลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้นะคะ แล้วทักหาแอดมินว่าขอรับเครื่องมือฟรีนะคะ แล้วแอดมินเนี่ยจะส่งลิงก์เพื่อให้ทุกคนเนี่ยกดรับเครื่องมือฟรีนะคะ ส่วนใครที่เข้าไปหาแอดมินแล้วได้รับลิงก์แล้วนะคะ ให้พี่ๆดูต่อคลิปนี้เลย จะมีวิธีการติดตั้งเครื่องมือให้นะคะ และในนี้ก็จะมีวิธีการใช้งานให้ด้วยเนาะ ดังนั้นเข้าไปทักหาแอดมินขอรับลิงก์ก่อนนะคะ และสำหรับใครที่รับลิงก์มาแล้วนะคะ พี่ๆสามารถติดตั้งเครื่องมือได้ตามคลิปนี้เลยนะคะ โดยอาจารย์ต้องเนี่ยจะเป็นคนมาสอนพวกเราติดตั้งนะคะ ไปกันเลย
แจกเครื่องมือช่วยวิเคราะห์กราฟนะครับฟรี สิบ ตัวครับวันนี้ วิธีการรับเครื่องมือง่ายๆนะครับ เดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับ ก็คือกดเข้าไปที่ลิงก์ Algo Prime นี้นะครับ เสร็จแล้วจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เราลงทะเบียนรับได้เลย โดยการใส่อีเมล ใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับอ่ะใส่เบอร์โทรปุ๊บแล้วก็ใส่ password ได้เลย ตรงนี้นะครับจะมี referral code อยู่มันจะขึ้นมาให้แล้วนะครับ อันนี้ไม่เราไม่ต้องไปกรอกอะไรนะครับ เสร็จแล้วกด agree เสร็จแล้วกด sign up ได้เลยปุ๊บอ่าเมื่อกดเสร็จนะครับ มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ทีนี้พอเข้ามาหน้านี้ฮะมันจะมีเครื่องมือฟรีทั้งหมดนะครับ สิบ ตัว ตัวแรกนะครับก็คือพวก discount premium อันที่ สอง market structure อันที่ สาม พวก session นะครับ อันที่ สี่ sentiment dashboard อันที่ ห้า stochastic นะครับ ที่เป็น สาม สาม ตัว confirm กัน แล้วก็ engulfing pattern นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ใช้ตอนที่เป็นกับตัว price action นะ อันนี้ risk control นะครับ นี่ อันนี้ เก้า ตัวแล้วนะครับ ไปหน้าที่ สอง จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ volume นะครับ ก็คือ up down volume ส่วนตัวนี้นะครับ จี เอส เอส ที เอส เอส อันนี้เดี๋ยวค่อยไปกดซื้อทีหลังนะครับ แต่เดี๋ยวเราเอาของฟรีก่อนนะครับวันนี้มา engulfing pattern นะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ฟรี ให้กดมาที่คำว่าฟรีนะฮะปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย ฟรีเสร็จปั๊บนะครับ I agree ครับ get access นะครับ โอเค เรียบร้อยเนี่ย มันจะเข้ามาที่ your order ก็คือ order ของเรา เราก็กดเคลมรับได้เลยก็คือ กดเข้าไปครับปุ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วใส่ชื่อ trading view ของเราครับ กดใส่ชื่อ trading view ได้เลย อ่ะ สมมุติผมใส่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับปุ๊บ กด claim user เคลมปั๊บ complete ตรงนี้นะครับจะเด้งเข้าไปที่ Trading View อัตโนมัติครับทุกท่าน ทีนี้เข้ามาที่ Trading View นะครับ ไปที่คำว่า Indicator เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ผู้ได้รับเชิญเท่านั้นนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเลยครับ Algo Prime จะเขียนอย่างนี้นะฮะ Algo Prime ตามด้วยชื่อเครื่องมือที่เราเลือกเมื่อกี้นะฮะ ก็จะขึ้นเลย ถ้าเป็น Engulfing Pattern ก็กดเลยครับ กดครั้งเดียวพอ ปั๊บ แล้วก็กดกาทิ้งได้เลย Engulfing ก็จะมาอย่างนี้ครับ นี่ ก็จะได้เห็นเครื่องมืออย่างนี้ครับ ว่ากราฟ Engulfing แบบนี้ครับ เนี่ยคือตัวช่วยฟรีๆเลยนะครับ เพื่อจะทำให้เราเห็นว่ามันมี Pattern Engulfing เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ ส่วนตัวอื่นๆก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเช่นไปที่ Tool นะครับสมมติ Market Structure View Your Order อันนี้ถ้าเกิดเรากดแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ใน View Your Order นะครับ แล้วก็ไปที่ Trading View ครับ ใส่ชื่อเข้าไป กดปั๊บ นี่ เรียบร้อยครับ กลับไปที่ Trading View ครับ Indicator ครับ ผู้ได้รับเชิญเท่านั้นครับ นี่ Market Structure ครับ Algo Prime กดปุ๊บครั้งเดียวครับ มันก็จะมาเลย นี่ครับ Market Structure มาแล้ว นั่นคือตัวบอกว่าตอนนี้เป็นทำ High ทำ Low แล้วก็ตัวนี้ครับ บี โอ เอช Boss ทำ Boss ไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ แปลว่าเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเอง อ่า ส่วนวิธีการใช้เนี่ย เดี๋ยวมันมีวิธีการใช้บอกอยู่นะครับ ในตัวของเครื่องมือตัวนี้นะครับ อ่ะ นี่คือวิธีการรับเครื่องมือฟรีนะครับ ตัวอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันเลย มีทั้งหมด สิบ ตัว ใครอยากรับทำสิบตัวก็รับได้เลยครับพี่ๆ ทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ได้เลย
ขอบคุณอาจารย์ต้องนะคะที่เอื้อเฟื้อพี่ๆทุกคนให้ติดตั้งคลิปนี้ได้อย่างเสร็จสมบูรณ์ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าติดตั้งแล้วนะคะพี่ๆทักหาแอดมินอีกรอบนึงค่ะ เพื่อเข้าร่วม community ของเรานะคะ แล้วเจอกันในกลุ่มนะคะทุกคน บ๊ายบาย